กราบเรียนครับพี่น้องเพื่อนร่วมชาติ กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน พี่น้องร่วมชาติครับ ท่านนายกเศรษฐาครับ ฟังไว้นะครับ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมฟังไว้นะครับ ท่านรัฐมนตรีกลาโหมท่านฟังไว้นะครับ วันนี้กรณีฝรั่งเตะคนไทยเนี่ยนะ มันเรื่องเล็กครับ มันเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากความล้มเหลวของรัฐไทยนับ10 ปี ผมเคยพูดมาหลายคลิปแล้วนะครับคลิปเก่าๆไปดูได้ครับผมผู้การวินัยนะครับ เคยพูดมาแล้วหลายครั้งหลายคลิปว่ารัฐไทยมันล้มเหลวมาแล้วนับ10 ปี ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามในทัศนะของผมผมถือว่ารัฐไทยนั้นเป็นรัฐล้มเหลวมาแล้วนับ10 ปี ท่านจำได้ไหมยุคประยุทธ์จันทร์โอชา มีอำนาจเบ็ดเสร็จเผด็จการ จีนเทามาเป็นใหญ่ในแผ่นดินจีนสีเทาเป็นใหญ่ในแผ่นดินนะครับยังปราบไม่ได้เลย ชูวิทย์ต้องออกมาเย้ยวเย้ยวเย้ยวเรียกร้องความเป็นธรรมแทนคนไทยทั้งประเทศ อันนี้ไม่เรียกว่ารัฐล้มเหลวจะเรียกว่าอะไร ท่านจำได้ไหมครับ น้องแตงโมตายอ่ะ คนที่ดิ้นรนต่อสู้แทนน้องแตงโมคือใคร อัจฉริยะครับ อัจฉริยะต้องต่อสู้ดิ้นรนต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรมให้น้องแตงโม อย่างนี้ไม่เรียกว่ารัฐล้มเหลวจะเรียกว่าอะไร พลตำรวจตรีประวีณ ตำรวจตงฉิน ปราบปรามการค้ามนุษย์ ต้องลี้ภัยไปต่างประเทศ ระดับนายพลตำรวจในยุคเผด็จการยังต้องหนีลี้ภัยไปต่างประเทศ แบบนี้ไม่เรียกว่ารัฐล้มเหลวจะเรียกว่าอะไร สารวัตรจันทร์ ต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมของผลตำรวจสอบสวนพนักงานสอบสวนจำได้ไหมครับสารวัตรจันทร์สน.เทียนทะเล ถูกฆ่าตาย ครอบครัวที่อบอุ่นลูกเมียที่น่ารัก โดนป้ายว่าฆ่าตัวตายแขวนคอตายคุณเชื่อหรือครับว่าสารวัตรจันทร์จะแขวนตัวตายฆ่าตัวตาย นี่คือรัฐล้มเหลวในยุคประยุทธ์จันทร์โอชา ผมไม่อยากจะพูดว่าประเทศไทยมันล้มเหลวมาช้านาน ท่านรู้ไหมไปดูประวัติศาสตร์ชาติไทยได้เลย ประวัติศาสตร์ชาติไทยตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์มา สมเด็จพระนารายณ์มหาราชยุคนั้น โปรตุเกสจะเอาศาสนาคริสเตียนมาใช้มาเผยแพร่ในประเทศไทยคนไทยไม่ยอม ยุคพระเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชเจ้าอังกฤษจะใช้กฎหมายอังกฤษในประเทศไทยคนไทยไม่ยอม พระเจ้าอยู่หัวของเราไม่ยอม ท่านย้อนหลังไปดูประวัติศาสตร์ชาติไทยในยุคพวกเราดิครับ สมัยผมเป็นหนุ่มเนี่ยผมจำได้ แขกปาทาน ถ้าจำไม่ผิดนะแขกปาทาน ตระกูลไอ้หยอง เป็นมาเฟียอยู่ลพบุรีไล่ฆ่าคนไทย จำได้ไหม ยุคไอ้หยองพงสว่างแขกใบคานยุคแขกปาทาน ตระกูลใบคานแขกปาทานไล่ฆ่าคนไทยที่ลพบุรี ตำรวจจัดการไม่ได้ ไอ้หยองแม่งหนีไปต่างประเทศ กว่าจะจัดการได้ต้องย้อนกลับมา ไม่มียุคใดสมัยใดที่รัฐไทยล้มเหลวขนาดนี้ ต่อมาครับพลเอกเปรมเป็นนายก ออกกฎหมายให้อิสลาม ท่านไปดูได้ตั้งแต่ยุคพลเอกเปรมเป็นต้นมา แก้กฎหมายเอื้ออิสลาม ยกเลิกการสอนวิชาหน้าที่พลเมืองวิชาศีลธรรม นะครับสมัยนายแพทย์บุญสมมาติน เสร็จหมดกฎหมายก็เสร็จ ศิลปวัฒนธรรมก็เสร็จ ท่านรู้ไหม แต่ก่อนเราเป็นเด็กหนุ่มเด็กสาวคนไทยใช้คำว่าเอกลักษณ์ไทยนะครับ สมัยเราเป็นหนุ่มเป็นสาวคนไทยใช้คำว่าเอกลักษณ์ไทยวันนี้คนไทยไม่มีใครพูดถึงเอกลักษณ์ไทยแล้วครับคนไทยพูดคำว่าอัตลักษณ์ไทย รู้ไหมคำว่าอัตลักษณ์ไทยมาจากไหน คนไทยไม่เคยใช้คำว่าอัตลักษณ์ไทยแล้วครับ คนไทยใช้เอกลักษณ์ไทยแต่วันนี้มีการใช้อัตลักษณ์ไทยแล้วแล้วรู้ไหมวันนี้กำลังมีกฎหมายอิสลามเกิดขึ้นหลายฉบับแต่แรกกฎหมายอิสลามใช้ใน4จังหวัดชายแดนใต้แต่วันนี้ยุคนายกเศรษฐาได้ข่าวว่ากำลังจะมีการจัดการกฎหมายมรดกขึ้นในยุครัฐบาลเศรษฐา จะมีศาลอิสลามเกิดขึ้นทั่วประเทศจริงหรือไม่ไปสืบดูคนไทยยอมไหมครับ วิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจังไรมึงขายชาติขายกฎหมายนายกเศรษฐาต้องเข้าใจเลยนะครับผมไม่ได้ว่าท่านแต่ต้องรู้ทันนะครับต้องรู้ทันการ